คลิปนี้ Vgadz พามาส่องเคส Pitaka iPhone 17 Series เคสอารามิดที่บางเบาและแข็งแรงที่สุด รอบนี้ทางแบรนด์เปิดตัวมาถึง 3 รุ่น 3 สไตล์ให้เลือก บอกเลยว่าน่าใช้ทุกรุ่นครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยทางแบรนด์ยังคง line up เดิม 2 รุ่น ก็จะเอาตัว MagEZ และ MagEZ Pro มา แต่ว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อให้จำง่ายขึ้น จาก MagEZ ครับก็จะเปลี่ยนเป็น Ultra Slim และรุ่น Pro เนี่ยก็จะเป็น Ultra Guard ครับ ส่วนอีกรุ่นที่เขาเพิ่มมาในรอบนี้เลยก็คือ Pitaka Pro Guard ครับ รวมๆทั้งหมดก็จะมี 3 รุ่นให้เลือก เดี๋ยวไปดูdetail แต่ละตัวกันเลยครับ เริ่มกันที่รุ่นแรกกับ Pitaka Ultra Slim เป็นรุ่นที่บางสุดของทางแบรนด์เลย ถ้าเป็นสายมินิมอลและอยากได้เคสที่บางที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ Ultra Slim ก็จะเหมาะมากๆครับ เพราะตัวเคสบางแค่ 0.99 มิลลิเมตร หนักแค่ 20 กรัมเท่านั้น โดยตัวเคสเขาเนี่ยจะคลุมด้านบนไว้ทั้งหมด ด้านล่างจะเว้นพอร์ตชาร์จและช่องลำโพงไว้ให้ ส่วนปุ่มรอบเครื่องเนี่ยเขาจะเว้นไว้หมดเลย ยกเว้นแค่ปุ่ม Camera Control ที่ Pitaka เนี่ยเขาทำมาใหม่ครับ เรียกว่า Pita Tap ซึ่งความพิเศษของปุ่มนี้คือเขาเป็นปุ่มที่ใช้เส้นใย Aramid Fiber และซ่อน Capacitive Layer หรือว่าชั้นนำไฟฟ้าเนี่ยเอาไว้ด้านในทำให้เวลาแตะหรือสไลด์เนี่ยใช้งานตัวกล้องได้อย่างแม่นยำและก็ลื่นไหลเลยครับ แถมยังได้สัมผัสของเส้นใยอาระมิดอยู่ด้วยครับ ถึงจะบางขนาดนี้แต่ Ultra Slim ก็ยังคงปกป้องเลนส์กล้องด้วยขอบอลูมิเนียมอลลอยที่ยกสูงขึ้นมาเล็กน้อย และที่สำคัญตัวเคสยังรองรับ MagSafe ซ่อนวงแหวนไว้อยู่ด้านในด้วยครับ โดยรวมก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการความพรีเมียมในทุกมิติ เน้นบาง เบา สัมผัสดี และสำหรับสีในรอบนี้ครับ มีครบทุกสีเลย ก็จะมีสีหลักอย่าง Sunset Moonrise Milky Way Galaxy Over the Horizon หรือว่าแนวเรียบๆเนี่ยก็จะมีให้เลือก 2 สี ก็จะมี Black Gray กับ Black Blue ครับ มาดูตัวต่อไปเลยครับกับ line up ใหม่ในปีนี้กับ Pitaka Pro Guard โดยรวมด้านหลังครับก็ยังใช้ Aramid Fiber ทำให้ได้ลวดลายและสัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์ของ Pitaka เหมือนเดิม แต่สิ่งที่เขาเพิ่มมาในรุ่นนี้เลยก็คือตัวขอบกันกระแทกครับ เขาจะใช้เป็น TPU แทนที่จะใช้เป็น Aramid Fiber ตัว TPU เนี่ยจะคุมขอบด้านข้างทุกมุม ปิดปุ่มทั้งหมดเลยครับ เว้นไว้แค่ช่องพอร์ตชาร์จกับตัวลำโพงเท่านั้นครับ ส่วนตัวกันเลนส์กล้องนะครับก็จะเป็นวัสดุ TPU เช่นกัน เวลาตกก็จะซับแรงกระแทกได้ดีกว่า Aramid Fiber ครับ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับดีไซน์พิเศษแบบ Arc Cushioning หรือการออกแบบส่วนโค้งเพื่อรองรับแรงกระแทก ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาก็รองรับมาตรฐาน Military Standard ด้วยทำให้เคสรุ่นนี้จะหนากว่าหนักกว่า Ultra Slim เล็กน้อยครับ สเปคความหนาจะอยู่ที่ 2 มิลลิเมตรและหนักที่ประมาณ 35 กรัมครับ สำหรับภาพรวมเนี่ย Pro Guard ก็จะเป็น feeling ที่เน้นการปกป้อง แต่ยังมีความบางได้สัมผัสของอารามิดอยู่ ซึ่งก็มีให้เลือกทุกสีเช่นกันครับ ปิดท้ายกันในรุ่นที่หลายๆ คนรออยู่เลยกับ Ultra Guard เคสตัวท็อปของทางแบรนด์เลย เป็นเคส Aramid Fiber คลุมมาตั้งแต่ฝาหลังถึงตัวขอบเครื่อง แล้วก็จะผสมกับ TPU ที่ตรงขอบเคสและตรงปุ่มเครื่องนะครับ ซึ่งตรงตัวปุ่มเขาจะใช้วัสดุเป็นโลหะ อันนี้ให้feeling ที่ค่อนข้างสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆครับ โดยไฮไลท์ของเจ้า Ultra Guard ตัวนี้เลยก็คือเขาจะเพิ่มความแข็งแรงตัวเคสด้วยเทคโนโลยีการเคลือบด้วย Orca Resin ที่เพิ่มความแข็งแรงถึง 200%คือจะได้ผิวสัมผัส Aramid Fiber และความแข็งแรงไปในตัวด้วยครับ ส่วนตัวขอบกันเลนส์กล้องก็ยกสูงขึ้นมาเล็กน้อยเช่นกัน วัสดุตรงนี้จะเป็น TPU ครับ ส่วนด้านความหนาและน้ำหนักรุ่นนี้จะพอๆกับเจ้า Pro Guard ก็คืออยู่ที่ 2 มิลลิเมตรและหนักที่ 35 กรัมครับ โดยรวมก็จะเป็นเคสที่ดูพรีเมียมสมกับเป็นรุ่นหลักของ Pitaka ในรอบนี้เลย ซึ่ง Ultra Guard เนี่ยก็จะมีให้เลือก 3 สีก็คือ Sunset Moonrise และ Black Grey ครับ สรุปง่ายๆ มีให้เลือก 3 รุ่นครับ ก็คือ Ultra Slim เนี่ย อันนี้จะเน้นบางที่สุด ตัว Pro Guard อันนี้จะเน้นการกระแทก และ Ultra Guard เป็นตัวจบครบทุกด้านครับ ใครชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย Pitaka ก็ยังมี accessory ไว้จัดเซตเข้ากันได้ ทั้งตัว MagEZ Grip เป็นตัวแม่เหล็กนะครับ แล้วก็จะมี MagSafe Wallet ด้วยนะครับ หรือใครใช้ AirPods เขาก็จะมีเคส AirPods จัดสีเข้าเซตทั้งหมดเลยก็ได้ครับสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Vgadz เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการของ Pitaka และสินค้ารับประกันถึง 3 ปี มั่นใจได้เลยครับ